สวัสดีค่ะ วันนี้กศน.อำเภอแม่สายได้จัดกิจกรรม ทอดผ้าป่าหนังสือ ถวายแม่ของแผ่นดิน เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา สิบสอง สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยหนังสือที่ได้จากการทอดผ้าป่าในวันนี้จะนำไปแจกจ่ายแก่บ้านหนังสือชุมชนของแต่ละตำบลในเขตพื้นที่อำเภอแม่สาย แปด ตำบล เพื่อเป็นการส่งเสริมความรู้ให้กับนักศึกษาและประชาชนในแต่ละตำบลต่อไป
จงร่วมใจหาทาง เพื่อสร้าง บุญ วัดจะมีหลักฐานพระบ้านช่วยเพื่ออำนวยต้อนรับสนับสนุนอย่าให้วัดตกต่ำช่วยค้ำจุนร่วมทำบุญกับวัด ตามศรัทธา เรามีน้อยทำน้อยวัดพออยู่ไม่เป็นคู่แข่งใคร ใจอิจฉา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะคาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉา
ไม่ให้คนทั่วถิ่นเขานินทาว่าทำบุญเอาหน้า
มิ
ยิ่งกว่าใครปากกับใจตรงกัน สำคัญกว่า บางเกิดมามีกรรม ทำช ไหน เมื่อตกต่ำลำเค็ญไม่เห็นใครพระจะได้ชี้ทางให้สร้างบุญโชคคงดีกว่าเดิมช่วยเสริมส่งเออ โชคคงดีกว่าเดิมช่วยเสริมส่งตัดโลภหลงกายใจ ไม่วายวุ่นจงหันหน้าเข้าวัด หัดทำบุญเพื่อค้ำจุนศาสนา สถาพรชีวิตเราทุกคน ไม่พ้นวัดยามคงขาดไปฟัง พระสั่งสอนแสงสว่างทางสวรรค์ นิรันดร พระอวยพรเสริมส่ง คงโชค ดี
ดิฉัน นางสาวจันแก้ว สิริโมก ประธานอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ กศน.อำเภอแม่สาย รายงาน